สวัสดีค่ะทุกคน L Sulita นะคะ วันนี้ในช่วงของ EnglishWithL ทุกวันอังคารสัปดาห์แรกของเดือนค่ะ เราจะมาเรียนรู้คำศัพท์ภาษาอังกฤษกันนะคะสำหรับวันนี้ค่ะ แอลว่าคำนี้นะคะน่าจะเป็นอีกหนึ่งคำที่หลายๆ คนสงสัยค่ะ โดยเฉพาะคนที่กังวลเรื่องของ grammar นะคะ หรือว่าเรื่องของไวยากรณ์ในภาษาอังกฤษค่ะคำนี้จริงๆอ่ะถ้าเราใช้ทั่วไปนะคะ คือพูดให้มันดูแบบไม่ยากเนาะออกมาแบบที่เป็นแบบทั่วไปแล้วกันในการพูดทั่วไปนะคะคำนี้แปลว่ามีค่ะ หลายๆ คนคงรู้จักอยู่แล้วนะคะ ว่าคำว่ามีในภาษาอังกฤษก็คือ have กับ has นะคะสองคำนี้แปลว่ามีค่ะ ใช้ต่างกันตรงที่ has เราจะใช้กับผู้ชายคนเดียว ผู้หญิงคนเดียว สัตว์ตัวเดียว สถานที่สถานที่เดียว ต้นไม้ต้นเดียว มีอะไรสิ่งของก็ได้มีอะไรนะคะ จะใช้ has มีนี้ ส่วน have เราจะใช้กับฉันมี คุณมี พวกเรามี พวกเขามีนะคะ หรือว่าสัตว์มากกว่า 1 ตัวมีสิ่งของมากกว่า 2 สิ่งมีอะไรนะคะ ต้นไม้มากกว่า 2 ต้นมีอะไร ก็จะใช้ have นี้นะคะ ฉะนั้น has กับ have แปลว่ามี แต่สิ่งที่แอลกำลังจะพูดวันนี้ค่ะ แปลว่ามีเหมือนกัน แต่หลาย ๆ คนจะคิดว่า เฮ้ย มันเป็นเรื่องของ tense ไหนหรือเปล่า แต่จริง ๆ แล้วนะคะ มันเป็นอีกหนึ่งคำที่ใช้ต่างกันระหว่างอเมริกาแล้วก็อังกฤษค่ะสำหรับอังกฤษนะคะคำว่ามีเขาจะเติมคำว่า got เข้าไปข้างหลังด้วย ก็คือ has got กับ have got ไม่ใช่ perfect tense นะคะ ถ้าเราพูดถึงเรื่องของ tense คือเป็น simple tense ปกติ แต่แปลว่ามีเหมือนกัน ยกตัวอย่างค่ะ ถ้าเราจะบอกว่าเขามีรถยนต์คันหนึ่ง ถ้าเป็นในแบบอเมริกาจะพูดว่า he has a car. He has a car. เขาผู้ชายคนเนี้ยคนหนึ่งนะคะ มีรถยนต์คันหนึ่งถ้าเราพูดว่า I have a car. I have a car แต่ถ้ากลับกันค่ะ พูดในแบบ British นะคะ แต่ไม่ใช่สำเนียง British นะ แต่หมายถึงว่าเราใช้คำว่า has กับ have นะคะ ในแบบที่คน British พูด คนอังกฤษพูดนะคะ เขาจะพูดว่า he has got a car. He has got a car. I have got a car. ซึ่งที่แอลมาพูดวันนี้นะคะ เพราะว่ามีคนสงสัยว่าแบบบางทีในหนังสือเรียนอะเด็กๆเรียนขึ้นมาแอลไม่รู้นะว่าใครเรียนหนังสือของอเมริกาหรือของอังกฤษ แต่ถ้าเป็นทั่วไปที่เราเรียนตั้งแต่เด็กๆอะเราเรียนแค่ has กับ have ทีนี้พอบางทีขึ้นมัธยมอะ ม.1 อย่างเงี้ยม.ต้นม.ปลาย เฮ้ยทำไมมัน have got วะ คนเราก็มันแปลว่าอะไรอ่ะ คือมันแปลว่ามีค่ะ ฉะนั้นไม่ต้องงงนะคะ อันนี้เอามาบอกเผื่อว่าใครที่แบบกำลังฝึกพูดคุยกับชาวต่างชาติ ฝึกฟังคลิปภาษาอังกฤษ หรือว่าฝึกดูหนังนะคะ ก็จะได้เข้าใจว่า อ๋อ have got ที่เขาพูด มันก็แปลว่า have has got ที่เขาพูด ก็แปลว่า has แปลว่ามีนั่นเองค่ะ เอาเป็นว่าถ้าใครยังสงสัยอยู่นะคะ ฟังแอลแล้วยัง เฮ้ย มันยังมีข้อสงสัยยังไม่แน่ใจตรงไหนนะคะ สามารถสอบถามเข้ามาด้านล่างใต้คอมเมนต์ได้เลยนะคะ หรืออยากจะลองแต่งประโยคแล้วสอบถามแอลก็ได้เช่นเดียวกัน รวมถึงถ้าเกิดว่าใครมีคำถามนะคะ หรือข้อสงสัยอะไรนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์มาข้างใต้ หรือส่งข้อความของคุณนะคะ มาในเพจของแอลสุลิตาก็ได้นะคะ